สำบายดีพี่น้อง ผู้ที่กำลังให้เกียรติติดตามรับฟังทางคลื่นเฒ่าสายัณห์ วันรุ่ง ขออนุญาตเด้อ ถึงจับโทรศัพท์ ขอทักทายสบายดีพี่น้องสุผู้สุคน กราบขอบพระคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อนะครับ ที่ให้เกียรติติดตาม นำเบิง ตามเบิง ซอมเบิง กับละครสั้นนะครับ นิทานก้อม มื้อคืนนี้มีโอกาสได้ไปทางจังหวัดบึงกาฬนะครับ อำเภอศรีวิไล ไปคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ โอ้ย ดีใจหลายพี่น้องให้การตอบรับ ยังบ่ลืมสายัณห์ วันรุ่ง ถึงสิห่างหายเวทีไป 3 ปี 4 ปี พี่น้องก็ยังถ่าเบิ่งเมื่อคืนนี้ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ให้กำลังใจกันเต็มเลยเมื่อคืนนี้ มาทักทายร้องเพลงนั่นเพลงนี้ให้ฟังแหน่ ไล่มาเมิดสู่เพลงเอาโลด ไปกับฝนร็อกตูดปูด แล้วก็น้องเฮงเฮง วันรุ่ง ลูกชายน้อยนะครับ ฝากไว้แน่ ศิลปินตัวน้อยผู้นี้ สิมีอนาคตไปไกล สิโด่งสิดัง สิได้บ่ได้ ก็อยู่กับพ่อกับแม่ กับเอื้อยกับอ้าย กับลุงกับป้า กับตากับยาย กับปู่กับย่า ให้การตอบรับ ให้การต้อนรับสนับสนุน ศิลปินโตน้อยที่ไปนำพ่อเมื่อคืนนี้เด้อ ถ้าบ่มีผู้สนับสนุน บ่มีผู้เบิ่งผู้แยง บ่มีเป็นไปได้ครับ สิร้องเก่งส่ำใด สิรูปหล่อส่ำใด สิสวยส่ำใด ก็บ่มีโอกาสสิดัง ถ้าพี่น้องแฟนเพลงบ่ตอบรับ บ่ให้การสนับสนุนนะครับ ศิลปินนี่ ฝากไว้กับพี่น้องแฟนเพลง คือผม ต้องขอบคุณหลายๆ หลายปีแล้วที่เดินทางอยู่บนถนนเส้นนี้นะครับ พี่น้องยังบ่ลืม โอ้ย เมื่อคืนนี้ดีใจหลายนะครับ เพลงสายเดี่ยวสายศิลป์นี่บ่แม่นน้อยๆ ปีแล้ว พี่น้องยังฟังคือเก่า ยังตอบรับ ยังให้การสนับสนุนทุกเพลงของผม สิบ่โด่งบ่ดังทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกคือเพิ่น แต่ขอให้พี่น้องคนภาคอีสานเฮาเนี่ย ยอมรับ ฮักแพง คอยสนับสนุน คอยยู้ส่ง แค่นี้ผมก็เอานะครับ หาอยู่หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ดีใจหลาย เมื่อคืนพี่น้องเขามาขอถ่ายรูปกันเต็มเลยนะครับ มาขอเพลง เป็นบุญกฐิน ขอบคุณไปยังเจ้าภาพ ขอบคุณไปยังพี่น้องแฟนเพลงชาวอำเภอศรีวิไล เมื่อคืนนี้ โอ้ย หลายแท้ๆ นะครับ ว่างานคอนเสิร์ตใหญ่ ขอบคุณไปหาอาจารย์นักดนตรี น้องๆ แดนเซอร์นะครับ โอ้ เล่นดีอีหลี เครื่องเสียงดีนะครับ ร้องง่ายบ่เมื่อย เมื่อคืนนี้ อย่าลืมเด้อ ศิลปินตัวน้อย น้องเฮงเฮง อีกบ่โดนนะครับ สิได้ฟัง สิได้เบิ่ง MV เต็มๆ นะครับ แม่สองครองใจ แต่ตอนนี้ก็ออกไปแล้วสองซิงเกิล โควิดเซา จั่งมาเด้ากันเนาะ เริ่มเด้าได้แล้วนะครับ โควิดมันเซาแล้ว แล้วก็กินข้าวสาพ่อนะครับ หลายๆ คนเข้าไปฟัง เข้าไปเบิ่งแล้วก็หลั่งน้ำตา เหลือโตนบักน้อยๆ นี่เด้ ว่าซั่น เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง พิมพ์คำว่า กินข้าวสาพ่อ เฮงเฮงวันรุ่ง พี่น้องสิได้เบิ่งบทเพลงที่ซึ้งๆ บทเพลงที่เกิดจากชีวิตจริงของเขา โดยปลายปากกาของอาจารย์คมเคียวไขศรีนะครับ นำฮอยพ่อก็เอาคู่เพลงคู่เดียวกันกับพ่อ แล้วก็ฝนร็อกตูดปูดนะครับ อันนี้ก็ซิงเกิลที่ 3 แล้วนะครับ ฝากศิลปินสาวคนนี้ไปด้วยนะครับ ใจเพิ่นมักร้องเพลงยังบ่ทันเก่ง ก็ให้พี่น้องสนับสนุน พี่น้องอุ้มชู อุปถัมภ์ค้ำชู ก็สิได้เองเก่งเองเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ กำลังสิเฮ็ดเพลงใหม่ของผมออกมานะครับ ร้องบันทึกเสียงแล้วเรียบร้อย อีกบ่โดนเป็นแนวหมอลำ แนวถนัด ให้พี่น้องได้ฟังกันม่วนๆ อีกบ่โดนเด้อ ฝากไว้นำแน่ ทางช่องสายัณห์ วันรุ่ง อย่าสะลืม อย่าสะฟ้าวถิ่ม อย่าฟ้าวป๋ากันเด้อ ยังสิอยู่กับพี่น้องไปยืนยาวจนพี่น้องเซาจ้างพู้นละ พี่น้องเซาจ้างก็ยังอยากร้องอยู่เด้เนาะ แต่ขอจ้างร้องเอาบ่ <laughs> มื้อคืนนี้เจ้าภาพเพิ่นถืกเลข 12 ล้านเนาะ จ้างสายัณห์ วันรุ่งไป ขอบคุณหลายๆ เด้อ ส่วนละครของเฮาก็มีลงให้เบิ่งซุมื้อซุมื้อเด้อ นะครับ มื้อนี้ก็ลงทางช่องสายัณห์ วันรุ่ง แล้วก็สายัณห์ วันรุ่ง พาม่วนคือกันนะครับ เป็นช่องน้อยช่องเปิดใหม่ดอกอันนี้นะครับ หลายๆ คน เมื่อคืนนี่ก็ถามว่าเป็นหยังบ่ น้องเมียมานำบ่ ไอ้เขย ไอ้เขย โอ้ย พี่น้อง FC นะครับ ทางบึงกาฬเมื่อคืนนี่ เพิ่นเบิ่งประจำ ข้อยติดตามเบิ่งอยู่เด้อ ติดตามเบิ่งซุมื้อซุมื้อว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ เอ้า มื้อนี้มาทักทายสบายดีพี่น้องส่ำนี้ซะก่อน กราบขอบพระคุณหลายๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ฮักแพง แบ่งหัวใจให้กัน สู่คู่สู่คนเด้อ